ธรรมของพระเจ้าในเช้าว,วันใหม่พระธรรมหนึ่งโครินบทที่สิอของประธานจากพระวิญญาณพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าอยากให้ท่านเข้าใจเกี่ยวกับของประทานจากพระวิญญาณพวกท่านรู้แล้วว่าแต่ก่อนที่ยังเป็นคนต่างศาสนาอยู่นั้นพวกท่านถูกชักจูงและนำให้ลงไปนับถือรูปเคารพซึ่งพูดไม่ได้ ไม่ว่าจะด้วยทางใดเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอบอกให้ทราบว่าไม่มีใครที่พูดโดยพระวิญญาณของพระเจ้าจะพูดว่าให้เยซูเป็นที่สาบแช่งและไม่มีใครสามารถพูดว่าพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านอกจากจะพูดโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของประธานนั้นมีต่างๆกันแต่มีพระวิญญาณองค์เดียวกัน การปลนิบัติมีต่างๆกันแต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวกันกิจกรรมมีต่างๆกันแต่มีพระเจ้าองค์เดียวกันเป็นต้นเหตุแห่งกิจกรรมทั้งหมดในทุกคนการสแสดงของพระวิญญาณน,นั้นพระองค์ประทานแก่แต่ละคนเพื่อประโยชน์ร่วมกันพระเจ้าประทานโดยทางพระวิญญาณให้คนหนึ่งมีถ้อยคำของปัญญา และให้อีกคนหนึ่งมีถ้อยคําของความรู้โดยพระวิญญาณองค์เดียวกันและให้อีกคนหนึ่งมีความเชื่อโดยพระวิญญาณองค์เดียวกันให้อีกคนหนึ่งมีความประทานในการรักษาโรคโดยพระวิญญาณองค์เดียวกันให้อีกคนหนึ่งทำการด้วยฤทธานุภาพให้อีกคนหนึ่งเผยพระชนะให้อีกคนหนึ่งรู้จักสังเกตวิญญาณต่างๆ ให้อีกคนหนึ่งพูดภาษาแปลกๆแ,และให้อีกคนหนึ่งแปลภาษานั้นๆได้พระวิญญาณอง์คเดียวกันทรงทำและจัดสรรสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดแก่แต่ละคนตามชอบพระททยพระองค์กายเดียวที่ประกอบด้วยหลายอวัยวะเพราะว่าเหมือนกับร่างกายเดียวที่มีหลายๆอวัยวะและอวัยวะทั้งหมดของร่างกายนั้น แม้จะมีหลายส่วนก็ยังเป็นร่างกายเดียวพระคริสต์ก็ทรงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นยิวหรือกรีกทาตุหรือเสรีชนเราได้รับบัพติศมาในพระวิญญาณองค์เดียวเข้าเป็นกายเดียวกันและพระวิญญาณองค์เดียวกันเป็นเหมือนน้ำที่ประทานให้เราทุกคนได้ดื่มเพราะว่าร่างกายไม่ได้ประกอบด้วยอวัยวะเดียว แต่ด้วยหลายอวัยวะถ้าเท้าจะพูดว่าเพราะฉันไม่ได้เป็นมือฉันจึงไม่เป็นอวัยวะของร่างกายเท้าก็ไม่เป็นอวัยวะของร่างกายเพราะเหตุนี้ย่อมไม่ได้ถ้าหูจะพูดว่าเพราะฉันไม่ได้เป็นตาฉันจึงไม่เป็นอวัยวะของร่างกายหูก็ไม่เป็นอวัยวะของร่างกายเพราะเหตุนี้ย่อมไม่ได้ ถ้าร่างกายทั้งหมดเป็นตาการได้ยินจะอยู่ที่ไหนถ้าร่างกายทั้งหมดเป็นหูการดมกลิ่นจะอยู่ที่ไหนแต่พระเจ้าทรงตั้งอวัยวะแต่ละอวัยวะไว้ในร่างกายตามชอบพระทัยของพระองค์ถ้าอวัยวะทั้งหมดเป็นอวัยวะเดียวร่างกายจะมีที่ไหนความจริงมีอวัยวะหลายอย่างแต่ก็ยังเป็นร่างกายเดียวกัน และตาก็ไม่สามารถพูดกับมือว่าฉันไม่ต้องการเธอหรือศีรษะจะพูดกับเท้าว่าฉันไม่ต้องการเธอแต่หลายๆอวัยวะของร่างกายที่เราคิดว่าอ่อนแอกว่าก็ยังเป็นสิ่งจำเป็นอวัยวะของร่างกายที่เราคิดว่าไร้เกียรติเราก็ยังทำให้มีเกียรติยิ่งขึ้นและอวัยวะที่ควรปกปิด เราก็ทำด้วยความสุภาพเป็นพิเศษเพราะว่าอาวัยวะที่น่าดูแล้วก็ไม่จำเป็นต้องตกแต่งอีกแต่พระเจ้าทรงจัดวางร่างกายโดยการประทานเกียรติมากยิ่งขึ้นแก่อวัยวะที่ต่าต้อยเพื่อไม่ให้มีการแตกแยกกันในร่างกายแต่ให้อวัยวะต่างๆมีความห่วงใยแบบเดียวกันต่อกันและกันถ้าอาวัยวะหนึ่งทุก อวัยวะทั้งหมดก็ร่วมทุกข์ด้วยถ้าอาวัยวะหนึ่งได้รับเกียรติอวัยวะทั้งหมดก็ร่วมชื่นชมยินดีด้วยส่วนท่านทั้งหลายเป็นกายของพระคริสต์และแต่ละอวัยวะก็เป็นส่วนหนึ่งของกายนั้นพระเจ้าทรงตั้งบางคนไว้ในคิดจักรคือหนึ่งบรรดาอาัครทูตสองบรรดาผู้เผยพระชนะสามบรรดาอาจารย์ต่อจากนั้น ผู้ทำการด้วยฤทธานุภาพต่อจากนั้นความประทานในการรักษาโรคพวกที่ให้ความช่วยเหลือพวกผู้นำและพวกที่รู้ภาษาแปลกๆทุกคนเป็นอัครทูตหรือทุกคนเป็นผู้เผยโพจนะหรือทุกคนเป็นอาจารย์หรือทุกคนทำการด้วยฤทธานุภาพหรือทุกคนมีของประทานในการรักษาโรคหรือ ทุกคนพูดภาษาแปลกๆหรือทุกคนแปลได้หรือแต่ท่านทั้งหลายจงขุนขวายของประธานต่างๆที่ยิ่งใหญ่กว่า